สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการจัด deck Dragon World สาย Jackknife Dragon ในปัจจุบันนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โอเค ขั้นแรกเราจะมาอธิบายว่าสาย Jackknife เนี่ย จะเป็นการวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ และและแต่ละว่าจะวิวัฒนาการเป็นสายนี้สายนี้เพื่อทำอะไรอะไรเงี้ยครับ อ่ะ ก็สาย Jackknife จะเปลืองเกรดนะครับ ย้ำนะครับ เปลืองเกรด โอเคครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ ไปดูกันที่ไซส์หนึ่งกันก่อนนะครับ ไซส์หนึ่งใบแรกของเราคือ Thousand Rapier Dragon ใส่มาสองใบครับ ใบต่อไป Gave Horn Dragon ใส่มาสามใบนะครับ แต่ละตัวเนี่ยสาย Jackknife เนี่ยมันคือมันต้องเน้นพวกคีไว้ก่อนนะครับ พลังนี่ที่หลังครับ แต่พลังนี่ก็สำคัญนะครับ อ่าคีไปก่อนนะครับ หนุ่ยลืม โอเคครับ มาถึงใบถัดมาครับ System Nick Dagger Dragon ครับ ใส่มาสองใบครับ ไซส์หนึ่งเราจะเยอะหน่อยนะครับ ไปที่ใบต่อไป Bond Shield Dragon อ้าวไหนบอกว่าสายนี้เน้นคีไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ ไอตัวนี้นะครับ มันเอามาเพื่อป้องกันโดยเฉพาะครับ คือไซส์หนึ่งของเราเนี่ย ตัวป้องกันน้อยมากเลย ดูแต่ละตัวที่ผมพูดไปเนี่ยหนึ่งพัน สองพันเท่านั้นเลยครับ แต่ Bond Shield เนี่ย เป็นการที่พลังป้องกันสูงมากครับ สูงจนถึง หกพัน เลยครับ โอเคครับ ไปถึงใบต่อไปครับ ใบถัดมาคือ นี่เลย Iron Chain Dragon ครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้เรื่องการลดพลังครับ เป็นการ์ดที่สำคัญมากครับ แต่บอกเลยว่าเปลืองเกรดครับ ใช้ตอนสำคัญสำคัญ สมมติว่าเจอพวก พวก เอ่อ Duel Seeker พวกพลังป้องกันเยอะๆเงี้ย Iron Chain ช่วยได้ครับ โอเคครับ ไซส์หนึ่งของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปไปดูที่ไซส์สองครับ ไซส์สองใบแรกของเราคือ Jackknife Dragon ใส่มาสี่ใบครับ นี่ตัวเด็ดเราเลย buddy ของเรานะครับ Jackknife Dragon ใบถัดมา เป็นร่างพัฒนาการครับ Jackknife D-Person ใส่มาสองใบครับ คือใส่มาเพียงสองใบนะครับ D-Person คือตัวนี้จะเป็นตัว Penetrate นะครับ เป็นการทะลุเกราะนะครับ อ่ามาถึงใบถัดมาไซส์สองนะครับ Jackknife Thunderstorm ใส่มาสองใบครับ โอเค ใบถัดมา Jackknife X Grazer นะครับ S X Grazer โอเค อ่านยาก ไม่อ่านยากหรอก โอเคครับ Jackknife X Grazer ใส่มาสองใบครับ มาถึงกันที่ใบใหม่นะครับ ใบใหม่รู้สึกว่าในช่วงนี้นะครับ ถ้าอนาคตแล้วมันคงจะไม่ใบใหม่ครับมันคือใบเก่านะครับ ใบนี้ก็คือ Jackknife ไบทันเป็นตัวที่ค้นหาโล่มังกรได้ดีมากครับ ต่อไปเป็นไซส์สองที่ไม่ใช่ Jackknife นะครับ ใส่มาสองใบเหมือนกันอัศวินมังกรสายฟ้า Halberd Dragon มาช่วยในการ move เพราะสาย Jackknife เราเนี่ย จะเป็นการย้ายซ้ายขวานะครับ แต่ผมว่า Halberd เนี่ยมันไม่ลงมาช่วงมาช่วย Jackknife ครับ มันลงมาช่วงแรกๆเนี่ยครับแล้วแต่ดวงครับ อ่ะมาถึงไซส์สามกันนะครับ ไซส์สามเราใส่มาแค่สองใบเท่านั้น เป็นตัวที่ deck นี้เป็นไซส์สามน้อยมากครับ โอเคครับ กับสุดยอดมังกรเกราะเหล็ก Buster Cannon Dragon ครับ ทั้ง soulguard ทั้ง double attack โอเคครับ ไซส์สามเราก็จบกันไปแล้ว ต่อไปมาดูกันที่ ไอเทมกันบ้างนะครับ ไอเทมของเราก็จะใส่ หมัด Dragon Knuckle สองใบครับ ยังมีสองใบนะครับ โอเคครับ หมัด Dragon Knuckle สองใบ และอีกสองใบที่ผมว่าคือ มาซูเดียน Sunshine Impact ครับ จริงผมไม่อยากใส่ใบนี้หรอกนะ แต่ถ้าเจอพวกกับพลังโหดๆ พวกตีไม่เข้า เดี๋ยวมันจะไปเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ครับกับใบนี้ครับ เวทมนต์ที่ผมจะพูดนะครับ โอเคครับ ต่อไปไอเทมเราก็จบกันแล้วนะครับ มาดูที่เวทมนต์กันบ้างครับ เวทมนต์ใบแรกของเราคือ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียว Dragon world ไม่มี deck ไหนที่จะไม่ใส่อันนี้ครับ ไม่งั้นมันกระจอกครับ โล่แห่งมังกรเขียวนี่ดีที่สุดแล้วครับที่ผมคิดนะ แม่งเป็นตัวที่ยกเลิกโคตรเกรียนเลยบอกตามตรง โอเคครับ โล่มังกรเขียวใส่สี่ใบ ใบต่อไป โล่แห่งมังกรฟ้า ใส่มาสี่ใบเหมือนกันครับ โอเคนะครับ ใบถัดมา เวทมนต์ใบถัดมานะครับ คือ เวทมนต์ใบถัดมาคือ Drago Energy ครับ ใส่มาสี่ใบเหมือนกันครับ การที่สำคัญอยู่ครับ โอเค ต่อไปนะครับ Dragonic Dash ใส่มาสามใบครับ โอเค จะไปเรื่องเกี่ยวกับ Sunshine Impact นะครับกับใบนี้ แล้วก็ เวทมนต์ ใบนี้ครับ Jackknife Braveheart เพื่อมาค้นหา Jackknife นะครับ เราจะใส่เพียงสองใบเท่านั้น มันเปลืองเกรดนะครับ แล้วก็ ไปบัง Jackknife หมด แล้วก็ เวทมนต์ ใบสุดท้ายแล้วนะครับ คือ Dragonic Charge โอเคนะครับ เรามา support เรื่องเกรดนะ โอเค ต่อไปไปดูที่ท่า ไม้ตาย Impact กันบ้างนะครับ เราจะใส่ กาแกนทัวร์มาสามใบครับ ผมไม่ใส่สี่ใบครับ ไม่งั้นมันเปลืองครับ ผม ใน deck เนี่ยผม เรื่อง Buddyfight เนี่ยผมจะไม่ใส่เกินหกสิบใบนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นยาก โอเคครับ เรามา